สวัสดีครับ Street Bar ระยองนะครับ ก็วันนี้นะครับ Street Bar ระยองเรามาดึงข้อ สองร้อย แล้วก็ dip on stretch bar สองร้อย นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกันเลยครับ สนุกครับมาเล่นด้วยกันครับผม Street Workout ครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเคล็ดลับของเรา Street Bar ระยองนะครับ พวกเราจะงดของทอด น้ำอัดลมอะไรพวกนี้ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ เราจะไม่มีกินกันสักคนเลยนะครับผม ครับผม อ้าว ไอ้สัตว์กูสอนก็กินห้ามกินอยู่เนี่ย พวกมึงซัดกันจ้วงเลย
เอาพี่น้ำอัดลมไหมครับ
ไข่นกกระทา
เฮ้ย
อ่ะ
อร่อยมาก นี่มีผักด้วยอ่ะ น้ำแก้มไหม
ก็ โอเคครับ